นี่ต่อไปถึงสิ่งที่เรียกว่าริ์มีปัญหาจะตั้งขึ้นมาว่าสิ่งที่เรียกว่าริ์เนี่ยน่าสนใจเพียงไรจะพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าริ์ก่อนคำว่าริ์เนี่ยอิทธิสี่ตันฑกิจเป็นริบรีที่เนี่ยที่แรกทีเดียกวก็เป็นคำธรรมตาเป็น คำธรรมดาที่เล็งถึงสิ่งที่มีสมรรถภาพช่วยให้เกิดความสำเร็จตามธรรมดาทั่วไปเนี่ยสิ่งใดมีสมรรถภาพช่วยเกิดความสำเร็จสิ่งนั้นเรียวกว่าฤทธิ์ที่ต่อมามันขยายขึ้นไปถึงในความสำเร็จในทางหน้าตจังเป็นปาฏิหาริย์จนกระทั่งไปพเป็ปฤทธิชนิดทีเป็นเรื่องทางนามธรรมล้วนลืวนขึ้นมา เพราะว่าเมื่อเป็นนามธรรมเนี่ยมันมีทางที่จะปรุงแต่งหรือปรับปรุงให้มันไปได้ไกลให้มีความน่าประจันได้ไม่กว่าเรื่องที่เป็นวัตถุเมื่ออย่างว่าเรามีเครื่องทุ่นแรงสมัยนี้มีรถแท็กเตอร์ทํางานป็นเดี่ยวก็ทําถนนได้มากมายมันก็เรียกว่าริบเหมือนกัน<ม>แต่มันเป็นเรื่องทางวัตถุมีความน่าประจันมันเป็นอีกอย่างหนึ่งในเรื่องทางทจิตใจทาง นามธรรมที่ไม่เกี่ยวกับวัตถุนั้นมันก็เป็นไปแต่ในทางจิตใจฝึกกันจนสามารถทําให้ผู้อื่นรู้สึกได้ตามที่ผู้แสดงพิธต้องการให้รู้สึกจนสามารถตั้งค่าให้เขาได้เห็นภาพด้วยตาเหมือนที่เขาต้องการให้เห็นให้เขาได้ยินเสียงด้วยหูประจักษ์ชัดเหมือนที่ต้องการให้ได้ยินให้เขาได้กลินทางจมูกเหมือนที่เราต้องการให้เขาได้ปลิน ต่องการเขารู้สึกที่ลิ้นรถทีก,กินเข้าไปเนี่ยเหมือนกับที่รู้สึกทางลิ้นจริงสัมผัสทางผิวหนังนิ่มนวลแต่ตั้งอะไรก็ให้รู้สึกเหมือนกันกระทั่งให้รู้สึกในทางจิตใจให้กลัวให้เอรักให้อะไรก็ได้โดยที่ผู้นั้นไม่รู้สึกตัวอันจริงต้องได้ประโยชน์อย่างยิ่งน่าตจืจ่นอย่างยิ่งแต่เรื่องทางจิตใจอย่างนี้ไม่จาเป็นเป็นวัตถุ เพราะนั้นจึงไม่สามารถจะนิรมิตวัตถุแท้ๆขึ้นมาสำหรับใช้สำเร็จประโยชน์ได้เช่นว่าจะนิรมิตกุฏีวิหารอยู่เองจะนิรมิตข้าวปลาอาหารเป็นวาให้บริบูรณ์ไม่ต้องเดือดรอ้อนอย่างนี้ก็เป็นไปไม่ได้มัน,นช่วเวลาที่แสดงลทธิ์นั้นจริงหล่านี้ปรากฏอยู่หรือรู้สึกอยู่ที่ตาหูจมูกลิ้นฟาใจ หลังจากนั้นก็ไม่ปรากฏฉั้นจึงไม่สามารถที่จะสร้างุฏิวิหารอยู่เองต้องมีครนธบดีสร้างเอาวไว้เป็นพระเจาตะว,วันเป็นเวรูวันเป็นอะไรก็เแท้แล้วบางคราวพระพุทธเจ้าก็อดอาหารก็รทุกทุกพิษกับภัยต้องชังข้าวตาเลี่ยงมากวันวัน,นรับวายมือมนี้ก็มีเป็นพระตริตดกเล่มแรกเปิดดูตอนมีไม่ดีดกนี <c oughs> ่ก็แปลว่า เรื่องทางวัตถุกับเรื่องทางจิตใจนั้นมันนลิ้นระลื่อ,อ,อสามารถจะแสดงธิ์ได้โดยกันทั้งสองฝ่ายพระพุทธเจ้าก,ก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องธิ์ทางจิตใจแต่ทรงขยักขยั้งที่จะแสดงธิ้ในทางจิตใจชนิดนั้นเพราะเป็นมายาเท่านั้นเองนั่นจึงห้ามให้ทีิสูจแสดงและต้องค์กไม่ทตรงแสดง เราไม่พบในบาลีพระไตปรปิฎกว่าพระพุทธเจ้าแสดงนิริแต่ว่าจะพบในอัตถกาถาทีอัตถกถาธรรมบทในหนังสือรุ่นหลังมีพระพุทธเจ้าแสดงนิริเราจึงไม่ค่อยจะเชื่อหรือว่าเราไม่มีมีความจําเป็นที่จะต้องไปวินิจัยเรื่องนี้ว่าจริงหรือไม่จริงที่พระเจ้าได้ตรัสว่าฤทธิ์ต่างๆที่สแสดงกันโดยจิตวิธีเหาะเอิญ หายตัวรูปนิริมิตรนั่นนิรมิตนี่มีหูทิ่ตาทิ่นายหลานนี้ทั้งหมดทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นริชนิดที่เป็นสาตวาอุปติกาสาตวาคือประกอบด้วยอาตวะนั่นแว่าต้องทําด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมั่นหรือเป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรียกว้าสาตวาแล้วปุปติกาเนี่ยก็เป็นไปเพื่ออุปติ เป็นไปกับด้วยอาสวะเป็นไปกับด้วยอุปติอุปที่แปลว่าความยึดมั่นถือมัน่นเป็นธิ์ที่เป็นไปเพื่อความยึดมั่นถือมัน่นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมัน่นกระทําด้วยจิตที่ยึดมั่นถือมัน่นอันริะเภทนี้เป็นสาสวะเป็นอุปติกาที่ขอสนใจาาที่เศษที่สองที่เยกว,ว่าอานาสวะอนุปติกานั่นคือการบางาังคับจิตของตนเองได้ตามประสงค์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยกตัวอย่างว่าในเรื่องปฏิกูลให้เห็นสิ่งปฏิกูลโดยความเป็นปฏิกูลโดยเห็นสิ่งไม่ปฏิกูลโดยความเป็นปฏิกูลเห็นทั้งหมดโดยความเป็นปฏิกูลเห็นทั้งหมดโดยความไม่ปฏิกูลเห็นทั้งหมดโดยไม่มีอะไรเลยโดยไม่เป็นปฏิกูลและไม่เป็นทั้งปฏิกูลนี็เป็นตัวอย่างอันหนึง่งที่แสดงว่าสามารถบังคับจิตใจได้สําเร็จ จนกระทั่งมีสติสัมปชัญญะและอุเบกขาอยู่ได้ในที่เฉพาะหน้าแห่งอารมณ์หรือรูปียงอลิ่นรสสัมผัสที่มาปรุงแตง่งจิตจิตมีสติมีสัมปชัญญะมีอุเบกขาอยู่ได้นี่คือธิ์และเป็นธิ์ประเภทอนนาสวะไม่มีอาสวะ <c oughs> อนุปจิกาไม่มีอุปจิไม่เศร้าหมองไม่ยึดมัน่นไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมัน่น เนี่ยสิ่งที่เรียกว่าฤทธิ์มีอยู่อย่างไรและหน้าสนใจอย่างไรถ้าเปรียบเทียบกันอย่างหนึ่งว่าไอ้ฤทธิ์ที่จะแสดงเป็นจริงๆเพื่อให้เกิดอ,อิทธิปาฏิหาริย์ประเภทสาสวาปติการนั้นก็ยังทํายากมีการปฏิบัติมากเป็นซิสเต้นใหญ่ทาได้แต่เพียงบางคนไม่กี่คนมีวัฒธรรมได้จริงที่นี่ไม่ทําได้จริงก็เป็นเรื่องหลอกลวงเล่นคนได้สนิท ็นพวกมายาวีก็มีอยู่พวกหนึ่งเหมือนกันในบาลีก็มีก่าถึงมนชื่อมณนนิกาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพวกเล่นคนแสดงตามกฎการได้มันกับนฤทธิ์จริงๆเหมือนกันก็มีแต่ล้วนแต่ปุญยากลําบากไอฤทธิ์ที่เป็นอนาสวะอนุปติกาปลับอยู่ในทิศสายที่คนทุกคนควรจะทําได้เนี่ยมันน่านา,นาน่าคิดไปในส่วนนี้ที่เราไปสน,ปสนใจในิส่วนที่ไม่ไม่อาจจะ จะทำได้ฤทธิ์ส่วนที่ควรจะทําได้และมีประโยชน์ที่สุดเราก็ไม่สนใจแต่เราก็ยังชอบในสิ่งที่เรียกว่าฤิ์อยู่ดีนี่ขอที่ันดูเจะใหม